ถ้าระเบิดนิวเคลียร์ 15,000 ลูกถูกยิงพร้อมกัน โลกนี้จะเป็นอย่างไร และมนุษย์เราจะยังอยู่รอดหลังจากควันไฟมอดและแรงระเบิดสงบลงได้หรือไม่
Y WORLD
แม้เวลาจะล่วงเลยมาเกิน 2 ปีแล้ว แต่โลกก็ยังวนเวียนอยู่กับสงครามรัสเซียยูเครนมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2565 แน่นอนค่ะว่าคำถามที่มนุษยชาติต่างกังวลจากสงครามลากยาวหนนี้ ที่แม้นานาทัศนะจะมองว่ายังห่างไกลก็คือ ความเสี่ยงจากการทำลายล้างด้วยอาวุธนิวเคลียร์ในยูเครน ที่เริ่มถูกพูดถึงกันหนักขึ้น และปุ่มกดสั่งยิงนิวเคลียร์เริ่มจะเข้าใกล้ปลายนิ้วปูตินมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันที่จริงนะคะ โลกของเรายังไม่มีสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้น หรือก็คือยังไม่เคยมีการยิงอาวุธนิวเคลียร์ใส่กันโดยตรง อย่างสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็จะไม่ใช่สงครามนิวเคลียร์ เพราะไม่มีการตอบโต้กลับจากญี่ปุ่น เราข้ามเรื่องที่คิดว่าคงไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ มาสู่การศึกษาผลกระทบ หากเกิดสงครามนิวเคลียร์ หากหัวรบนิวเคลียร์ทุกลูกในโลกร่วม 15,000 ลูกถูกยิงขึ้นไปพร้อมกันทีเดียวกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ YouTube ช่องโค้ดกระแซก in a nutshell ที่มีผู้ติดตามราว 22 ล้านคน ได้เคยทำคลิปสอบถามผู้เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์ ถึงการคาดการณ์การพัฒนาของเหตุการณ์ต่อเนื่อง ที่อาจจะเกิดขึ้นหากว่านิวเคลียร์ทุกลูกในโลกถูกยิงขึ้นมาพร้อมกัน โดยยึดเอาระเบิดนิวเคลียร์ทั้งหมดร่วม 15,000 ลูกในโลก ที่รัสเซียและสหรัฐมีส่วนแบ่งมากที่สุดที่ประเทศละ 7,000 ลูกโดยประมาณ และอีก 1,000 ลูกอยู่ในความครอบครองระหว่างอังกฤษ ฝรั่งเศส จีน เกาหลีเหนือ อิสราเอล ปากีสถาน และอินเดีย ผลลัพธ์นะคะ พบว่า 3 ส่วนของอาวุธเหล่านี้ หรือคิดเป็นหัวรบนิวเคลียร์จำนวน 13,500 ลูก สามารถทำลายล้างเมืองได้ 4,500 เมืองทั่วโลก และผลกระทบจากการทำลายล้างครั้งนี้ จะทำให้ครึ่งหนึ่งของมวลมนุษยชาติ หรือราว 3,000 ล้านคนเสียชีวิตภายในพริบตาค่ะ โค้ชกระแซงนะคะ ได้มีการวิเคราะห์ด้วยค่ะว่า ความกว้างในการสร้างความเสียหายจากแรงระเบิดนิวเคลียร์ต่อลูก ที่ลงไปยังจุดใดจุดหนึ่งของโลกนั้น จะทำให้เกิดลูกไฟขนาดยักษ์ที่มีความกว้างถึง 31 ไมล์ พร้อมทั้งเกิดแรงระเบิดที่ทำลายล้างไปได้ไกลถึง 1,865 ไมล์ค่ะ แต่ที่เลวร้ายหนักยิ่งกว่าก็คือหลายล้านตันของสสารที่เผาไหม้จะกระจายตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศในรูปแบบของหมอกควันที่เต็มไปด้วยจำนวนสารกัมมันตภาพรังสีร้ายแรงในระดับที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตบนโลกได้อย่างรวดเร็ว และทำให้พื้นที่ที่อยู่ทางทิศใต้ลมนั้นไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่นั้นรัสเซียจะกล้าเปิดศึกด้วยการใช้อาวุธนิวเคลียร์จนเกิดการลุกลามให้ประเทศที่มีหัวรบนิวเคลียร์ที่หนุนหลังยูเครนตอบโต้คืนหรือไม่ ก็ยังคงมีความเชื่อกันค่ะว่าไม่น่าจะถึงจุดนั้น ตามปรากฏการณ์ที่นักวิชาการเรียกว่า stability instability paradox ค่ะ เนื่องจากรัฐหรือประเทศที่มีนิวเคลียร์ในครอบครอง มักจะพยายามหลีกเลี่ยงหรือการกระทำใดที่อาจจะเพิ่มความตึงเครียดระหว่างกัน เพราะเกรงว่าความขัดแย้งอาจยกระดับขึ้นไปสู่สงครามนิวเคลียร์และผลของความกลัวที่จะเกิดการปะทะกันด้วยอาวุธนิวเคลียร์ ทำให้รัฐเหล่านี้ไม่เผชิญหน้ากันโดยตรง แต่ยังคงข้องเกี่ยวด้วยความขัดแย้งในระดับความตึงเครียดต่ำค่ะ แต่ก็อาจจะมีการโชว์แสนยานุภาพในรัฐหรือประเทศผู้โชคดี เพื่อสร้างเงื่อนไขต่อรองอะไรบางอย่างในทางภูมิรัฐศาสตร์การเมืองโลก ที่สุดแท้จะหยั่งถึงค่ะ ยังไงซะก็ขอภาวนาอย่าให้มีใครสติแตกจนถึงขั้นหยิบกระเป๋าเจมส์บอนด์มากดปุ่มล้างโลกกันเลยนะคะ
Y WORLD.